และแล้วเมียลุงก็มาแล้วสำหรับ Yidhari ตัวละครตัดสะบั้นธาตุน้ำแข็งตัวใหม่ครับย้ำก่อนคลิปนี้เหมือนเดิมอาจจาก ซี อี Server ฉะนั้นมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะว่าตอนเข้าจริงบางครั้งมันก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้และข้อมูล skill ต่างๆแปลจากอิงมาให้อีกทีนึงอาจจะมีการงงหรือกำกวมของภาษาเกิดขึ้นได้เลยจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขายังไม่ได้แปลเป็นไทยมาให้นะครับสำหรับ ซี อี ในรอบนี้เดี๋ยวสรุปให้แบบคร่าวๆก่อนก็คือตัวละครตัวนี้จะได้ Sheer Force จาก Max เอช พี อีกแล้วและทุกๆหนึ่ง Max เอช พี จะได้ Sheer Force ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง อีกแล้วถ้าตัวนี้เลือดเหลือน้อย damage ยิ่งแรงอีกแล้วโดย เอช พี ที่หายไปจะได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในตอนที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปนะได้เดซิเบลเพิ่มเติมเวลาที่เลือดลดเท่ากับได้ ulti ไวนั่นแหละแล้วก็ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่หายไปจะได้เดซิเบลเพิ่มอีกสิบหน่วยด้วยส่วนเงื่อนไขจัดตี้เนี่ยจะเป็น stun หรือ support จะทำให้ถ้าเลือด Yidhari ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ buff cri dam สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับความเสียหายน้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่ออยู่ใน Ether View จะเข้าสถานะพิเศษและเพิ่ม Max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทั้งทีมใช่ครับแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคร่าวๆแค่นี้ถ้าใครอยากรู้แค่นี้ข้ามไปตัวอื่นได้เลยเดี๋ยวเราจะเข้าคิดตัวละครหลักกันแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปเริ่มเลยครับมาเข้าที่คิดตัวละครก่อนครับสำหรับตัวละครตัวนี้เรื่อง buff เนี่ยจะสามารถเพิ่มโบนัสความเสียหายได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะอิงตามเลือดซึ่งจะได้ buff สูงสุดตอนที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ buff ก็จะมี cri dam สามสิบ กับได้รับ damage เบาลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก core passive ทีมคือ stun หรือ support แล้วก็จะมี max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งทีมเมื่อเข้าสู่ Ether View แล้วมันก็จะมีการออกท่าบางท่าที่มี damage เสริมจากหนวดปลาหมึกด้วยตรงนี้จะมาจาก Ether View กับ core passive ครับอย่างแรกคือมาทำความเข้าใจไอตัว skill ของ agent ก่อนว่าเฮ้ยแต่ละอันมันคืออะไร Basic Attack เท่ากับโจมตีปกติหลบหลีกจะมีทั้งหมดสามแบบก็คือกดหลบไปเฉยก็คือหลบหลีกครับถ้าเกิดว่ากดปุ่มหลบแล้วกดตีโดยที่เราไม่ได้หลบศัตรูได้เนี่ยคือการพุ่งโจมตีส่วนการกดแล้วสามารถหลบศัตรูได้และกดโจมตีเนี่ยจะเรียกว่าหลบหลีกสวนกลับส่วน support จะมีทั้งหมดสี่แบบนะครับอย่างแรกคือ support อย่างรวดเร็วกรณีนี้มันก็จะมีหลายๆเคสแล้วกันที่จะเจอบ่อยๆคือเราเสียหลักจากอะไรสักอย่างแล้วกดสลับตัวอื่นเข้ามาอะไรแบบนั้นต่อไปคือ support จู่โจมคือจะมีตัวละครตัวอื่นที่ส่งไปให้และตัวละครที่เข้ามาเนี่ยจะทำการ support จู่โจมได้เลยส่วนอีกสองแบบเนี่ยจะเป็นการสลับตัวมาเพื่อทำการบล็อกศัตรูนั่นเองซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบคือ support ตั้งรับคือสลับมาแล้วเอามาตั้งดาบตั้งปืนตั้งอะไรก็แล้วแต่เพื่อรับการโจมตีศัตรูอีกแบบคือ support เมื่อหลบหลีกอันนี้คือสลับมาแล้วมันจะขึ้นเป็นหลบอ่าแล้วก็จะเหมือนกับหยุดเวลาอันนั้นคือ support เมื่อหลบหลีกส่วน skill พิเศษก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบคือ skill พิเศษธรรมดาจะเรียกว่า special attack ส่วนอีกแบบคือมันจะมีคำว่า อี เอ็กซ์ ครับคำว่า อี เอ็กซ์ หมายความว่าเราจะเสียพลังงานก็คือ skill พิเศษแบบเสียพลังงานนั่นเองหรือเรียกว่า อี เอ็กซ์ Special Attack และสุดท้ายคือท่าไม้ตายครับโดยที่ปกติแล้วท่าไม้ตายมันก็จะมีแค่แบบเดียวแหละครับแต่ว่าพอตั้งแต่เข้า patch ใหม่ๆมาเนี่ยมันเริ่มมีประเภทใหม่เช่นท่าไม้ตายมีกดได้สองแบบบ้างหรือว่าบางตัวที่ท่าไม้ตายโดนจำกัดระยะเวลาต้องกดให้ทันไม่งั้นโดนดูดพลังงานคืนอะไรแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วท่าไม้ตายสำหรับคอมพิวเตอร์คือการกดตัว Q เลยครับมันจะมีกี่วิธีกี่รูปแบบก็ต้องรออ่านที่ตัวละครนะมาดู ผังวิธีการเล่นก่อนจะได้ไม่สมชายงุนงงครับเท่านั้นแหละงงเลยทีนี้มันจะดูเวอร์ๆหน่อยครับคือถ้ามันเชื่อมกันได้เยอะครับแต่พอไปเล่นจริงแล้วมันจะไม่งงครับเอาเป็นว่าถ้างงฟังอธิบายก็แล้วกันแต่บางคนดูแค่ผังก็น่าจะเข้าใจแล้วเผื่อคุณจะ skip กันเลยนะเอาเรื่องการโจมตีปกติของ Yidhari ก่อนครับมันไม่มีอะไรเลยแค่ตีสามครั้งและถ้าเกิดว่าฮิตที่สามโดนศัตรูจะ heal ตัวเองขึ้นมาครับซึ่งปกติจะไม่ค่อยได้ตีไล่จากหนึ่งไปสามหรอกครับผมบอกเลยแต่ถามว่าเอ้ยมีใช้ไหมมันจะมีไปใช้ในโอกาสพวกประเภทบางท่าที่สามารถกดโจมตีปกติต่อจาก skill บาง skill ได้ก็จะออกเป็นฮิตที่สามแบบทันทีเลยและใช่ครับมันจะฟื้นเลือดเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยที่คุณไม่ต้องมานั่งไล่ตีนั่นคือเหตุผลที่เราไม่ได้ตีหนึ่ง สอง สามมันเองฉะนั้นต่อไปนี้ผมจะเรียกท่านี้ว่าฮิตที่สามเลยนะซึ่งดูจาก footage เนี่ยมันจะมีความมอนฮันมากครับ Yidhari จะเดินชาร์จค้อนเหมือนคุณเล่นมอนฮันกันอยู่เลยครับและใช่ครับอันนี้แม่งคือคิดหลักของ Yidhari เลยเพราะว่า Yidhari สามารถชาร์จตัวค้อนโดยการกดตีปกติค้างอะนะถ้าเกิดว่าไม่ปล่อยปุ่มก็จะเป็นการชาร์จค้างเอาไว้แล้วก็ลดเลือดลงเรื่อยๆครับแต่ว่าเลือดจะถูกล็อกไว้ไม่ให้ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะและใช่ครับท่าตอนชาร์จดีมากซึ่งการชาร์จเนี่ยสูงสุดจะได้ที่สามขั้นครับเราสามารถดูที่แสงขึ้นมาได้เลยนะมันจะเป็นสัญญาณว่าชาร์จบวกหนึ่งขั้นแล้วนั่นเองหรือจะดูจากตัวเกจใต้หลอดเลือดก็ได้ครับถ้าขั้นสองเกจจะอยู่ที่ครึ่งหลอดถ้าขั้นสามคือเต็มหลอดแต่ส่วนใหญ่ที่ดูเนี่ยจะดูแสงเอาครับเพราะใน ซี อี Server แม่งไม่มีเสียงคุณแต่เวลาเข้าจริงมันมีเสียงให้คุณฟังแน่ๆแหละผมมั่นใจฉะนั้นคุณจะเล่นได้ง่ายกว่าที่ผมเล่นแน่ๆครับโดยในการชาร์จขั้นที่สองแล้วก็สามเนี่ยถ้าเราทำการโจมตีปกติต่อจะออกเป็นท่าโจมตีฮิตที่สามเลยแล้วมันจะเสริมความแรงขึ้นตามขั้นที่เราชาร์จด้วยโดยสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ heal ครับผมโดยการ heal เนี่ย heal เท่าเดิมนะครับคุณคุณจะชาร์จขั้นที่สามมันก็ heal เท่าเดิมนะส่วนระหว่างที่ชาร์จเนี่ยถ้าคุณถูกตีน้องจะเอาหนวดที่หลังมาลด damage ให้เราครับแล้วก็สวน damage กลับไปแต่บอกเลยนะมันไม่แรงครับเอาเป็นว่าแม่งเอาไว้ลด damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับแต่อย่าลืมว่าเรามีลดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก core passive ด้วยนะเท่ากับมันกันได้ห้าสิบเลยนะอึดมากและระหว่างที่ชาร์จอยู่ถ้ามี damage เข้ามาทุกๆฮิตจะเพิ่มชาร์จให้หนึ่งขั้นครับยกตัวอย่างเช่นคุณชาร์จไปถึงขั้นที่สองและมอนมันเขกกระบาลคุณคุณขึ้นไปขั้นสามหรือถ้าโดนมันตีหลายทีก็ขึ้นสามได้เลยแบบ smooth บูทบีสมอตปอดเปียทันทีโดยระหว่างที่เราโดนโจมตีระหว่างชาร์จเนี่ยจำเป็นต้องรอให้โจมตีหยุดก่อนแล้วค่อยปล่อยท่านะครับอย่างใน footage เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามอนแม่งแบบโอราโอราใส่ผมไม่หยุดมันจะไม่ออกจากท่าให้ครับมันจะรับจนหมดท่วงท่าก่อนแล้วค่อยตีครับแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะสวนอะไรกลับไม่ได้เลยนะคุณเพื่อออกจากท่าชาร์จแบบรวดเร็วได้โดยการกดโจมตีปกติทันทีนะแต่ท่าที่ออกมันจะไม่ให้ท่าชาร์จโจมตีแบบปกติครับคุณดูจาก footage ที่โดนตีรัวๆได้เลยครับถ้าเราปล่อยปุ่มแล้วรอให้มันหมุนเป็นลูกข่างเนี่ยอันนี้คือเป็นชาร์จขั้นที่สามแต่เนี่ยคือทุบที่ฮิตมันจะเบาลงครับแต่จำนวนขั้นเนี่ยมันจะมีผลกับ damage เหมือนตัว footage ซ้ายกับขวาเลยนะแต่ damage มันจะไม่เท่ากันเพราะว่าอันซ้ายมันเป็นชาร์จขั้นที่สองและ footage ทางขวามือจะเป็นชาร์จขั้นที่สามมันเองจริงๆตอนใช้มันอยู่ที่สถานการณ์แหละครับว่าอยากได้แบบไหนเพราะว่าความเร็วกับความแรงมันต่างกันนะต่อไปคือท่า parry ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจหลักของ Yidhari เหมือนกันที่ทำให้แรงขึ้นแล้วก็เล่นสนุกขึ้นมอนฮันชัดๆเพราะว่าแม่งเป็นการฟื้นเลือดที่ดีมากๆครับปกติถ้าเราชาร์จอยู่แล้วกด skill พิเศษหรือ skill พิเศษแบบเสียพลังงานหรือ กดสลับจะออกเป็นท่างัดขึ้นแบบนี้ครับแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ท่างัดขึ้นใช้ถูกจังหวะพอดีกับที่มอนโจมตีจะเข้าโหมด parry แบบในคลิปเลยหรือคุณจะกดตอนที่ศัตรูแม่ง stun แล้วก็เข้าโหมดได้เหมือนกันครับพอออกท่า parry แล้วถ้าเกิดว่าเรากดตีปกติต่อหรือกด skill แบบเสียพลังงานในตอนที่มีอะดรีนาลีนเพียงพอนะครับจะออกจากท่าพิเศษแบบเสียพลังงานให้เลยซึ่งท่านี้จะเป็น skill พิเศษเสียพลังงานที่ใช้ได้ด้วยเงื่อนไขนี้เท่านั้นนะครับจะสังเกตว่าอะดรีนาลีนจะฟื้นเลือด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของที่หายไปกลับคืนมาครับแล้วก็ได้เดซิเบลเพิ่มอีกสิบห้าหน่วยต่อการใช้งานด้วยแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีพลังงานการกด special จะออกท่าที่ผมไม่แนะนำให้กดกันแล้วกันครับคือมันไม่แรงนะแนะนำว่าไม่มีให้ตีปกติเอาดีกว่าครับมันเจาะท่าคล้ายๆตอนเบนาลีนแหละครับแต่ว่าแม่งเบากว่าเยอะครับแล้วมันก็ไม่ได้เพิ่มเลือดด้วยประเด็นแต่เราสามารถโจมตีปกติต่ออีกทีเพื่อให้มันออกท่าโจมตีปกติฮิตที่สามที่ฟื้นเลือดต่อได้เลยนะส่วนวิธีการเข้า Aether Field ก็คือพอท่าไม้ตายเราเต็มหรือเดซิเบล สามพัน นั่นแหละแล้วทำ damage final hit ด้วยท่าต่างๆจะเข้า Aether Field automatically ทันทีแต่ตรงนี้มีข้อควรระวังคือเมื่อได้ ulti แล้วเข้า Aether Field อัตโนมัติแล้วเนี่ยคุณมีเวลาสามสิบวินาทีในการกด ulti ครับถ้าหลังจากสามสิบวิแล้วเนี่ยมันจะล้างตัวเดซิเบลหรือถ้าไม่ตายคุณทิ้งหมดเลยนะก็คือคุณต้องเก็บใหม่หมดโดยที่คุณยังไม่ได้ใช้ครับนรกแตกพอเข้า Aether Field แล้วแล้วคุณมีการจัดตี้ไว้ด้วยนะการโจมตีพวกโจมตีปกติหลังจาก parry ที่อธิบายไปก่อนหน้านี้งงคุณย้อนเอานะหรือพวกท่าโจมตีจากการชาร์จเฉยๆเนี่ยจะมีหนวดปลาหมึกออกมาช่วยทำ damage ด้วยแล้วก็ทำงานได้ทุกๆสิบห้าวินาทีครับต่อไปคือการฟื้นเลือดครับการกดโจมตีปกติครั้งที่สามใส่ศัตรูจะกดไล่ไปหรือคุณจะลัดจากการกดใช้ท่าชาร์จโจมตีหรือ parry จะทำการ heal สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปคือกด skill แบบเสียพลังงานแบบที่มีอะดรีนาลีนเนาะจะ heal สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะ heal ของเลือดที่หายไปและออกท่า parry หรือกดโจมตีปกติหรือ skill แบบเสียพลังงานก็จะ heal อีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับของเลือดที่หายไปนะสรุปคือท่ามันเชื่อมมันเยอะครับฟังดูแล้วอาจจะไหลถ้าไปลองเล่นจริงจะรู้สึกว่าจริงๆมันก็มีอะไรให้คิดเยอะต่อยอดว่าจะออกท่าอะไรได้นะแต่ว่านั่นแหละครับแม่งคือความสนุกของตัวละครเพราะมันพลิกแพลงได้เยอะหรือถ้าคุณจะไม่คิดเยอะแล้วชาร์จตี parry ชาร์จตี parry เอาก็ได้ครับขึ้นอยู่กับความต้องการใช้กล้ามของคุณมาคุยเรื่องทีมคร่าวๆครับด้วยความที่ Yidhari เนี่ยเป็นตัวละครสาย stun ฉะนั้นตำแหน่งก็จะเป็น Yidhari บวก stun แล้วก็บวก support เนาะก็ที่เช็คมาแบบคร่าวๆก็คือ ulti แบบแรกก่อนก็คือแพรหรือ Lucia stun จะเป็นจูฟูฟูเนาะอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า Yidhari เนี่ยออกท่าค่อนข้างนานก็เลยกลายเป็นตัวที่สลับตัวได้บ้างแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันกินเวลาครับฉะนั้นการมีตัว off-field ที่เป็นตัว stun เลยตอบโจทย์มากรวมถึงพวก support ที่คุณไม่ต้องสลับบ่อยๆจะทำให้เล่นเกมสะดวกขึ้นเยอะแล้วก็เล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆต่อไปคือทีมสายฟรีแบบในตู้ครับมันจะเป็น Yidhari แพนแล้วก็เผาคร่าถึงมันจะแพ็ค A rank มาสองตัวในตู้เดียวกันแต่บอกเลยนะครับอึดอัดมากอึดอัดหลายจุดสุดๆทั้งสลับตัวส่งแพนส่งย้อนเผาค่าก็ส่งย้อนแค่นี้ก็อึดอัดแล้วการเล่น stun ก็ไม่ได้ work แล้วข้อเสียของ Yidhari คือเวลาเข้า Aether Field แล้วหรือว่า เดซิเบลครบ สามพัน เนี่ยนะคุณต้องใช้ท่าไม้ตายภายในสามสิบวิไงไม่งั้นท่าไม้ตายคุณหายครับทำให้มันเป็นข้อเสียกับทีมที่ stun ช้า มากๆครับเพราะ Yidhari เป็นตัวละครที่ได้ทำให้ตายค่อนข้างเร็วนั่นเองเรื่องทีมก็ประมาณนี้แหละกันต่อไปเรื่อง disc ครับช่องที่สี่เนี่ยแก้ balance critical ช่องที่ห้าโบนัสความเสียหายน้ำแข็งและช่องที่หก เอช พี ครับพวก sub stat เนี่ยก็เน้น balance cri นะแล้วก็ เอช พี ครับแล้วก็ถ้าไม่รู้จะใส่อะไรแล้ว Attack ก็ได้ครับแต่ เอช พี มีผลมากกว่านะ Attack มันได้เพราะเป็นสายตัดสะบั้นมันเอาไปแปลงเป็น Sheer Force ได้อยู่ดีครับและใช่ครับสายตัดสะบั้น เอช พี ต้องหยุนคุยเทลครับส่วนเรื่องยำเอาเลยครับ Woodpecker crit rate มิยาบิ crit damage หรือโพล่าโบนัสความเสียหายน้ำแข็งเอาที่คุณสบายใจได้เลยครับหลักๆคือเลือกอันที่ดีที่สุดที่สามารถจูน critical ให้คุณได้นั่นแหละต่อไป W Engine ครับของประจำตัวเนี่ยพวก buff ต่างๆติดง่ายมากๆนะครับเพราะว่า Yidhari ลดเลือดตลอดเวลาเนาะฉะนั้นเลยเป็นของที่ใช้ดีมากๆครับส่วนของมานาโตะเนี่ยมันดีในเรื่องของการที่เอา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี กับ crit rate ครับแต่ว่าโบไฟไม่ได้นะแต่ว่ายังไงมันติดแน่ๆครับส่วนของอีเสวียเนี่ยด้วยความที่มัน buff Ether เนาะก็เลยทำให้ damage มันตกลงไปหน่อยครับแต่ส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่ buff Ether เนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์กับ base ซี ที เค เนี่ยมันเยอะครับมันเลยทำให้มันดีกว่าพวก A rank แน่ๆครับส่วนของ บี พี ลำบากหน่อยเก็บ buff ให้ครบยากเพราะคุณได้ buff เฉพาะตอนที่ skill ต่อเนื่องหรือ ulti เท่านั้นและ Yidhari เนี่ยตัวโจมตีต่อเนื่องไม่ได้แรงจนขนาดอยากจะออกเลยถ้าอื่นมันแรงกว่าสภาพเลยดูไม่น่าใช้ครับต่อไปคือของครับครับถึงแม้ว่า Yidhari จะใช้ skill พิเศษแบบเสียพลังงานค่อนข้างบ่อยแต่สุดท้ายมันเป็น เอ ที เค อ่ะคุณเงื่อนไขที่ เอช พี ศัตรูต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะแรงขึ้นมัน ลำบากนะข้อจำกัดมันเยอะผมว่ามันใช้ยากนะเอาเป็นว่าไม่ค่อยแนะนำแล้วกันสรุป Yidhari ถึงจะดูเล่นยากแต่จริงๆแล้วตัวมันลิงได้ครับเพราะมันมีวิธีเล่นแบบลิงลิงอยู่มันก็สามารถเล่นลิงไปก่อนแล้วก็ไปฝึกเพื่อให้มันเล่นสนุกมากขึ้นได้เพราะตัวมันเอาไปต่อยอดได้ได้ feel มอนฮันมากๆสำหรับตัวนี้ส่วน damage เนี่ยแรงถึงแรงมากได้เลยครับเพราะว่า ulti มันได้บ่อยครับเพราะว่ามันสามารถเร่งเดซิเบลได้ก็เลยทำให้มันเล่นมันมากนั่นแหละแล้วยิ่งมันมีการลดเลือดฮิวกลับลดเลือดฮิวกลับเนี่ยมีการ damage โอ้ยคนที่ชอบตัวละคร mechanic เสียเลือดเนี่ยชอบมากๆแน่ๆสำหรับตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวละครที่อ่อนแล้ว damage ไม่แรงนะถือว่าแรงถึงแรงมากได้เลยแล้วก็ sustain ตัวเองได้เล่นพลาดได้เพราะมันฮิวกลับได้ครับสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อไปด้วยอยากได้เรื่องทีมอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์ Comment ไว้และก็อยากสนับสนุนเราสมัคร member กันได้นะครับห้าสิบบาทชื่อคุณจะเขียวเวลามาคุยกันใน stream เขียวมันมีความสุขดีแค่นี้แหละบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ